dollar rabbitry มีเรื่องเล่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกระต่ายฮอลแลนด์ลอปสี chinchilla ค่ะ มาทำความรู้จักกับโครงสร้างสี chinchilla กันก่อนเลยนะคะ สี chinchilla เนี่ยมีการผสมผสานระหว่างสีไข่มุกนะคะผสมกับสีเทาเข้มหรือดำแซมด้วย card hair นะคะที่มีปลายขนเนี่ยเป็นสีดำนั่นเอง และเป็นกลุ่มสีที่ค่อนข้างทำออกมาได้ยากเหมือนกันนะคะกระต่ายหนึ่งคอกเนี่ยอาจจะมี ติดมาหนึ่งตัวหรือแทบไม่มีเลยก็ได้ค่ะ หากมองโดยรวมแล้วเนี่ยน้องจะเป็นสีเทาแซมดำที่ปลายขนค่ะเหมือนสีตัว chinchilla นั่นเอง ถือเป็นอีกหนึ่งสีนะคะที่ได้รับความนิยมนะคะจากผู้เลี้ยงมากมายเลยนะคะเพราะว่าน้องเวลาโตมาแล้วจะดูน่ารักมากๆนะคะน่ากอดขนปุกปุยน่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะจะมาแนะนำน้องกระต่ายในสีอื่นๆให้ได้ฟังกันอีกค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง dollar rabbitry ของแอนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ